อนุญาตนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลังถ้าไม่มีคนนี้มาไม่ได้เลย
ใช่แล้วครับ ขอบคุณมากครับ สาธุได้บุญด้วยกันนะครับ
รัก ได้มาร่วมใน
ครับที่เรียกว่าเป็น พิเศษจริงๆนะท่านอาจารย์
ครับผมเป็นบุญจริงๆโลกที่เราได้มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้อีกครั้งหนึ่งนะตัวผมได้มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้
นะครับ
เกือบทุกงานนะครับ
อันล้ำค่าของ อารยธรรม โดยเฉพาะในดินแดนล้านนา แม้กระทั่งล้านนาเองก็ไม่ใช่ว่าจะมี พิธีลักษณะเช่นนี้
ครับ ตอนนี้ขออนุญาตขอเรียนเชิญทางท่านบารมีสายบุญของท่าน ซึ่งทางคณะสถานีจัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นำโดยทางคุณเกษินีจิระเลิศพงศ์นะครับ คุณชลิพรจิระเลิศพงศ์คุณเชษฐพงศ์จิระเลิศพงศ์ สายบุญที่หนึ่งนำโดยท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ คุณนิพาพันธ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับนอกจากนั้นก็มี คุณทิติคุณอัชราโตวิวัฒน์นะครับพร้อมครอบครัว
ครับสายบุญที่สามพลตำรวจเอกมนตรีคุณพัชรพรยิ้มแย้มพร้อมครอบครัวและคุณพรเพ็ญเดชวิไลศรีพร้อมครอบครัวนะครับสายบุญที่สาม สายบุญที่สี่คุณแม่จำเนียนเพชราภิรัตน์นะครับ สายบุญที่สี่ สายบุญที่ห้าคุณวีระวรุณไพจิตร สายที่หกคุณคงทศคุณวิไลรัตน์วชิระเกียรติไทยนะครับ ไม้อีกตัวไม่ดังก็ไม้ไม่ดังอีกตัวหนึ่ง ครับตอนนี้ทาง อัญเชิญเครื่องจุลกฐินทุกเครื่องนะไว้ ประทับบนไว้บนโต๊ะที่จัดไว้อย่างเหมาะสมอย่างสมเกียรตินะครับในการจัดจุลกฐิน
ครับนะครับ ท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองนะครับและคุณพิชาเชื้อเมือง
สายบุญนั่งประจำเก้าอี้ที่ได้รับจัดเตรียมไว้คณะผู้แทนได้จัดเตรียมไว้อย่าง เหมาะสมสมเกียรติ
จุลกฐินพร้อมด้วย พิธีที่เป็นพิธีการตามประเพณี ท้องถิ่นด้วยนะ มีทั้งการเก็บฝ้ายมีทั้ง พิธี ในลำดับหลายๆส่วนด้วยกันนะครับเปิดพวงฝ้าย จุลกฐิน นะครับ ด้วยใจชื่นสืบทอดตลอดมา ภูมิปัญญาอนุรักษ์พิทักษ์ศิลป์ มรดกท้องถิ่นอันมีค่า สามัคคีในพิธีการงานนานา รวมเป็นผ้ามหาบุญจุลกฐินซึ่งเราท่านทั้งหลายจะได้ร่วม ทั้งพิธีสมโภชและทอดถวายณ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงราย
ครับผมอีกสักครู่หนึ่งเราคงจะเข้าสู่พิธี
ครับลำดับพิธีการถัดจากนี้จะเป็นการเจริญพุทธมนต์จุลกฐินนะครับก็ขออนุญาต เรียนเชิญท่านศรัทธาเก้าอี้รับรอง ทั้งในส่วนของ ตื่นเต้นนะปกติไปแต่พิธีกฐินปกตินะวันนี้มาจุลกฐิน
อลังการจริงๆนะ
อลังอธิษฐานเป็นเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีทันตาเลยนะฮะ บุญมหาบุญจุลกฐิน
ซึ่งพระอุโบสถที่งดงามที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่านนั้นก็คือพระอุโบสถบุญชุ่มรัตนปุรีศรีธรรมราชานะ
สาธุ
ซึ่งมี
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับเรียบร้อยครับ
อยู่สองข้างให้ balance กันนะครับอยู่สองข้างแบ่งคนละ4หรือ5ดูนะดูนะ ดู คนละฝ้า นางไหมอยู่ตรงกลางนะตรงกลางจุดสุดเลย นั่นแหละหนุ่มๆทั้งหลายมาลูก ยิ้มแย้มแจ่มใสนะโยมนะคนไหนยิ้มได้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแต่ละปีแต่ละปีได้กำไร ยิ้มเข้าไว้
ภาพถ่ายทุกภาพจะถูกบันทึกลงใน Facebook ของวัดนะครับท่านสามารถที่จะไปดูได้
ขนาดอันนี้สมัยใหม่นะโยมนะ เอาละทุกท่าน เรียงแถวตรงนะแล้วหันหน้าไปทางโบสถ์นะโยมนะ หัน ไปตรงเลยนะยืนตรงเลยเป็นแถวหน้ากระดานเลยนะครับโยมเชิญเลยเชิญเลยคนไหนที่มีฝ้ายหันหน้าไปทางพระอุโบสถนะครับ ท่านทั้งหลายจะได้ชื่นชมพลุสวยๆบังเกิดขึ้นแล้วจงบังเกิดขึ้นความเจริญโชติช่วง
สาธุ
ความสุขความเจริญความงอกงามจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายบัดนี้ ขอเรียนเชิญประธานทีให้กับผู้ที่ถักทอ
จากดอกฝ้าย ที่ท่านทั้งหลายได้ประกอบพิธีการเก็บ ลง สู่พานอันบริสุทธิ์นะครับสีขาวบริสุทธิ์เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์แห่งบุญกุศล จะได้ถูกแปรสภาพเป็น ผ้า ที่จะน้อมถวาย ในจุลกฐินในวันพรุ่งนี้ จึงเป็นที่มาของคำว่าจุลกฐินคือกฐินพิเศษหรือกฐินด่วน บุญสำคัญบุญศักดิ์สิทธิ์บุญยิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้มีโอกาสได้มาสัมผัสพิธีการได้มีโอกาสเข้าสู่พิธีอันสำคัญนี้
หลังจากที่ท่านได้นำ ฝ้ายเพื่อให้ถักทอแล้วเรียนเชิญทุกท่านได้ เจ้าหน้าที่เรา เอาโคมลอยมาให้เพิ่นเด้อ โคมลอยอยู่ทางใด ปลงครับ เอาโคมลอยให้เพิ่น ขอเรียนเชิญคุณโยมทั้งหลายได้ปล่อยโคมไฟด้านหน้านี้นะครับ ปล่อยโคมไฟด้านหน้านี้นะครับ ตรงหน้านี้เลยครับ
น้อมจิตน้อมใจให้เป็นบุญเป็นกุศล พระคุณสังฆคุณ นะครับน้อมบูชาสักการะ องค์ครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร สมโภช จุลกฐินแล้วนะครับ ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเกษินีจิระ เรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่านได้ร่วมบำเพ็ญบุญญกิริยานะครับ ประนมมือน้อมจิตน้อมใจระลึกนึกถึงบูชาคุณพระรัตนตรัยโดยพร้อมกัน จุดธูปเทียนบูชาพระแสงสว่าง จุดส่องทางบุญกุศลมงคลสมัย จุดธูปเทียนประกอบพิธีจักมีชัย น้อมกราบไหว้ ครับและขออนุญาตเรียนเชิญ คุณเกษินีจิรเลิศพงศ์ได้ถวายตาลปัตรพัดรองที่ระลึก